พ่อ มีคนลักบักขามอีกแล้ว
ไส ผู้ใดอยู่นี่ เด็กน้อยข้างบ้านอีกแล้วบ่ ฮะ
แม่น อ้ายคนเก่านั่นล่ะ
ไป เดี๋ยวพ่อพาไปแจ้งตำรวจจับมัน
ไส สิไปจัดการหยังสองพ่อลูกนี่
อ้ายคนนั้นมาลักบักขามเฮาอีกแล้ว
มะขามของเฮาก็หลาย นิดๆหน่อยๆบ่เป็นหยังดอกลูก
แต่เฮาปลูกไว้กินเองนะแม่ บ่ได้ปลูกให้คนมาลัก แต่อ้ายคนนั้นเฮ็ดผิดศีลห้าข้อ 2 แล้วได้แม่ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ห้ามลักขโมยของคนอื่น พ่อต้องพาตำรวจไปจับอ้ายคนนั้นได้พ่อ
ไปติล่ะเฮา ไปจับมันเลย
พ่อคือสอนลูกแบบนั้น แม่มีวิธีจัดการที่ดีกว่านั้นอีกได้ลูก
แบบจั่งใดแม่
ซั้นเฮาสองคนไปเก็บบักขามก่อน แม่มีวิธีที่ดีกว่านั้น
แม่ พร้อมยังแม่ ฮ้อน แม่แซ่บบ่ นี่
หวัดดีจ้าแม่ เป็นจั่งใดจ๊ะยาย สบายดีอยู่บ่คะ
ก็บ่สบายปานใดดอกลูกเอ้ย ปวดแข้งปวดขา มีแต่หลานน้อยๆนั่นล่ะมันหานั่นหานี่มาให้กิน แม่ก็ไปบ่ได้ ยายอยากกินข้าวบ่ายบักขาม หลานน้อยก็ไปหามาให้กิน
อ๋อ หลานยายรู้จักความเนาะค่ะ
รู้จักความหยังแม่ ศีลห้าข้อสองลักขโมย แม่บ่รู้บ่
หำเอ้ยเอาน้ำมาให้น้ากับน้องเพิ่นแหน่นี่เพิ่นมาเล่นน้ำนี่ลูก
อืม ว่าแต่ยายกับหลานอยู่กันจั่งใดคะนี่
ก็อยู่ตามที่เห็นนี่ล่ะลูกเอ้ยพ่อกับแม่เขาก็บ่อยู่ เขาไปเฮ็ดงานต่างจังหวัด แม่ก็อยู่ตามมีตามเกิดมีหยังก็กินไปกับหลานสองคนนี่ล่ะ ยายก็บ่รู้จักสิบอกสิสอนจั่งใดดอกลูกเอ้ย คันลูกหลานยายไปเฮ็ดหยังบ่ดีก็ช่วยบอกช่วยสอนแหน่เด้อ
ค่ะยาย เราก็เป็นเพื่อนบ้านกัน จั่งใดก็คอยบอกคอยเบิ่งนำกันนี่ล่ะค่ะ
แม่แม่ อ้ายคนนี้ล่ะขโมย
นี่ค่ะยายบักขาม หนูเห็นว่ายายมัก หนูเลยให้ลูกเก็บมาฝาก
ขอบคุณหลายๆเด้อ บักหลาน้อยคือรู้จักความแท้
แม่แม่เอาให้เขาเฮ็ดหยัง
บักขามบ้านหนูหลายอยู่ค่ะ คันอยากกินเทื่อหน้าไปขอได้เด้อ ได้ยินบ่บักหล้า เราก็เป็นเพื่อนบ้านกัน มีหยังก็ต้องแบ่งปันกันเนาะค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อหนู ได้ยินบ่ล่ะบักหำ
ครับ
ถ้าบ่มีหยังแล้วหนูขอตัวกลับก่อนเด้อค่ะ
เดี๋ยวก่อนจ้า
แม่คือบ่บอกว่า อ้ายคนนั้นมาลักบักขามเรือนเรา พ่อ มีคนลักบักขามอีกแล้ว
สิว่าเขาเฮ็ดหยังล่ะลูก เว้าไปก็เฮ็ดให้ผิดใจกันซื่อซื่อ เราสิมาผิดกันญ้อนเรื่องบักขามนี่บ่ลูก เราเป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องหัดรักษาน้ำใจกัน รู้จักแบ่งปันกันซั้นตั่ว
นี่ไข่ บักหล้าล่ะเป็นคนเลี้ยง หาข้าวหาน้ำ เลี้ยงเป็ดเองมัน
นี่ ไข่ เดี๋ยวแม่ทอดไข่ให้กิน
ขอแซ่บๆเด้อแม่
ได้ครับ